สูบๆไปเถอะบุหรี่จะได้หมดหมด ผู้ป่วยหญิงชาวต่างชาติอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เส้นเลือดสมองตัน สูบบุหรี่วันละซองมาด้วยอ่อนแรงแขนขาข้างขวาและพูดไม่ได้ สีน้ำเงินคือสมองที่ขาดเลือด สีแดงคือสมองที่ตายแล้ว นี่นะครับ สีน้ำเงินคือสมองที่ขาดเลือด สมองซีกซ้าย จึงไม่ทำงานคนไข้จึงพูดไม่ได้และอ่อนแรงแขนขาข้างขวา ตำแหน่งของสมองซีกซ้ายที่ตันอยู่ตรงนี้ อันนี้เส้นเลือดข้างขวา อันนี้เส้นเลือดสมองข้างซ้ายที่ตันไป กุดเหลือแต่ตอครับ สมองซีกซ้ายสีเริ่มเปลี่ยนเริ่มดำแสดงว่าตายเกินแปดชั่วโมงไปเรียบร้อยแล้วครับ รอยหยักของสมองซีกขวายังอยู่ส่วนซีกซ้ายหายไป เพราะสมองบวมมากขึ้นแล้วนั่นเองครับ อายุแค่ ยี่สิบเจ็ด ปี เส้นเลือดสมองตันจากบุหรี่ อัมพาตข้างขวาและพูดไม่ได้ คนไข้ไม่มีโรคประจำตัวอย่างอื่นเลย ยกเว้นสูบบุหรี่จัดครับ นิโคตินในบุหรี่จะทำให้เส้นเลือดคุณตีบทั้งร่างกายครับ ทั้งสมองและหัวใจ รวมทั้งไตด้วยนะครับ และแขนขา พูดง่ายๆว่านิโคตินทำให้เส้นเลือดตีบทั้งร่างกายครับ นิโคตินจะทำให้ไขมันดีเช่น เอช ดี แอล นี่นะครับ ลดลง นิโคตินจะทำให้ไขมันเลวเช่น แอล ดี แอล นะครับ เพิ่มขึ้น สำหรับคนที่บอกว่าสูบๆไปเถอะ มันจะได้หมดหมด สูบมานานแล้วหยุดแล้วเดี๋ยวขาดทุน มันเป็นแค่ข้ออ้างครับ มาเตือนด้วยความหวังดีนะครับ ถ้าใครสูบบุหรี่ก็ลดละเลิกดีกว่านะครับ เพราะเคสตัวอย่างเคสนี้ไม่มีปัจจัยเสี่ยงอื่นเลย นอกจากบุหรี่ที่ทำให้เขากลายเป็นคนพิการ เคสนี้ช่วยไม่ทัน เพราะสมองตายไปอย่างน้อย แปด ชั่วโมง เพราะสมองเริ่มบวมแล้วครับ และเขาโชคร้ายที่เป็นตอนหลับ มาอยู่เมืองไทยกับแม่แค่สองคน แม่ก็แก่แล้ว ตอนนี้แม่ต้องเลี้ยงลูกที่พิการ เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่สูบบุหรี่นะครับ ถ้าไม่รักตัวเองก็รักคนรอบข้างด้วยนะครับ เพราะถ้าต้องเลี้ยงคนพิการมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันไม่ใช่เรื่องสนุก คนที่หยุดบุหรี่ไป สองถึงห้า ปี จะช่วยลดอัตราการเป็นอัมพาตจากโรคหลอดเลือดสมองได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เลิกบุหรี่แล้วดีขนาดนี้ก็เลิกกันดีกว่านะครับ ลดละเลิก หันมาออกกำลังกาย ช่วยลดความอยากบุหรี่ได้ การออกกำลังกายยังควบคุมปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นได้ดี คุมเบาหวาน คุมความดัน คุมไขมันได้ดี การออกกำลังกายทำให้เส้นเลือดแข็งแรง มีความยืดหยุ่น ไม่ตันง่าย ไม่แตกง่าย สุดท้ายขอให้ทุกคนสุขภาพดีและเลิกบุหรี่ สวัสดีครับ